สวัสดีครับ วันนี้ผมกลับมาที่สะพานน้ำชัยนาทป่าสักนะครับ ซึ่งบริเวณนี้อยู่บริเวณต้นโครงการของโครงการเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ เรามาดูว่าโครงการที่เขาทำฐานรากใน คลองชลประทานชัยนาทป่าสักเนี่ยเขาทำเป็นอย่างไร แล้วตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ ไปดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมพามา ดูฐานราก สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ผมพามาที่คลองชัยนาทป่าสักนะครับ เพื่อมาดูงาน ความก้าวหน้าของงานทำฐานรากของสะพานชัยนาทป่าสักตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่สองที่เขาเริ่มทำแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ เพื่อที่ทำตัวเสาเข็มตัวฝั่งโน้นนะครับ เขาทำเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เทตัว casting แล้วก็ให้ระดับหัว casting มันเท่ากับระดับของ ตัวท้องของ cross beam เลยนะครับ ตรงโน้นก็มีการเปิดเสริมตรงนู้น โอ้โหเปิดหัวเข็มนะครับ ตรงนี้ มีทั้งหมด หกต้นนะครับ ตรงนู้นกำลังเริ่มทำผมเห็นเสาเข็มอยู่ด้านล่างของแพลตฟอร์มนะครับ วันนี้น่าจะมีการเทคอนกรีตนะครับ มีรถปั๊มมาด้วย โอ้โห เดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะ เทกันสักกี่โมงเราอาจจะนั่งอยู่สักพักหนึ่ง ตรงนี้ก็มีการเบรก หัวเข็ม เดี๋ยวสงสัยอยู่ครับมีการใช้เสาเข็มตอกร่วมกับเสาเข็มเจาะนะตรงนี้ นี่คือลำน้ำ ชัยนาทป่าสักนะครับ น้ำกำลังขึ้นเลยนะครับ น้ำมาจากไหนไม่รู้ครับเยอะไปหมดเลย ไหลเต็มเลยนะครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นทุกที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลพบุรีนะครับ ตอนนี้น้ำในแม่น้ำลพบุรีนะครับ สูงขึ้นมากๆเลยนะครับโอ้โหมีน้ำไหลมาจากทางเหนือน้ำแดงเลยนะครับ ตรงนี้ผมอยู่ตรง สะพานแม่น้ำลพบุรีบริเวณใกล้ๆกับแยกโพเก้าต้นนะน้ำเยอะมากเลยครับนี่กำลังไหลไปจังหวัดอยุธยานะครับนู่นนะ รู้สึกแม่น้ำชัยนาทป่าสักเนี่ยไม่รู้มาจากไหนนะครับ น้ำพวกนี้มาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะน่าจะมาจากทางเหนือ ครับตอนนี้เนี่ย รถบูมปั๊มนะครับ ความยาวสามสิบแปดเมตรนะ กำลัง เอาบูมโยกขึ้นมาแล้วนะครับน่าจะมีการเทคอนกรีต ตรงส่วนนี้แล้วนะครับ เขาเอา เขาเรียกว่าอะไรกลวยนะครับใส่ไปใน เสาแล้ว ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศงานก่อสร้างนะครับ เย็นๆนี้ยังไม่เลิกนะครับ ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนนะครับเพื่อความก้าวหน้าของงานก่อสร้างนะครับ ทานข้าวกันหน้างานเลยนะครับ ครับตรงนี้ก็ ลงเหล็กเส้น เหล็กเสานะครับ จุดนี้ ตรงฝั่งโน้นก็เป็นจุดน้ำยาบางน้ำยาเบนโตไนท์อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ ต่อสายมาฝั่งนี้โอ้โหทำงานกันเป็นมืออาชีพนะครับสำหรับการทำฐานรากนะครับเขาทำเข็มนะครับบริษัททำเข็มโดยเฉพาะเลยทำฐานรากทำเข็มนะ ผมพามาดูฐานรากของ คลอง เอ่อผมพามาดูฐานรากของสะพานข้ามคลองชัยนาทป่าสักนะครับตรงบริเวณจุดเริ่มต้นโครงการขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรบินสันนะครับตรงด้านหน้าผมนี่คือโรบินสันนะวิ่งมาจะเจอคลองชัยนาทป่าสักนะครับซึ่งใหญ่มากๆเลย แล้วก็จะมีการทำสะพานนะครับคู่ขนานไปกับถนนสะพานเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ฐานราก กลางลำน้ำเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่เราเฝ้าดูการทำตัว เสาเข็มนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขา ทำ เสาเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเตรียมตัวที่จะเริ่มต้น การทำตัว cross beam นะครับ ก็มีการเข้าแบบแล้วก็ทำพื้นแพลตฟอร์มในการ ทำแบบนะครับเพื่อจะลงเหล็กตอนนี้ตรงฝั่งนี้เนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วที่ผมมาเนี่ยนะครับเขาก็มีการเทคอนกรีต แต่ตอนนี้ทำเสร็จแล้วเขาก็ได้รื้อแพลตฟอร์มออกไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวที่จะต้องทำแพลตฟอร์มตัวใหม่เหมือนกับตัวนี้นะครับเพื่อที่จะทำตัว แพลตฟอร์มในการลงเหล็กนะครับ โอเคนะครับที่สวยงามมากๆเลยครับนี่คือขั้นตอนการทำงาน ของการทำสะพานคู่ขนาน นะครับ กับโครงการ ก่อสร้างถนน ทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับสายสามหกหกนะครับ ตรงส่วนที่เป็นข้างๆอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะฮะ ก็มีการได้ทุบหัวเสา นะครับแล้วก็ เบรก ทำการทุบหัวเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะเริ่มสรุปว่าจะมีฐานรากนะครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวและสี่ตัวอยู่ตรงนู้นนะครับ ฐานรากของสะพานใหม่เนี่ยถ้าไม่รวมอพาร์ตเมนต์จะมีด้วยกันสี่จุดนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บสี่จุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าฐานรากของสะพานเดิมเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคครับไปดูกันนะครับ ผมพามา ดูด้านล่างนะครับตรงนี้ก็คือฐานรากตัวใหม่ของสะพานตัวใหม่ครับตรงส่วนนู้นจะเป็นสะพานเดิมนะครับเมื่อเราสังเกตฐานรากของสะพานตัวเดิมเนี่ยจะพบว่ามีทั้งหมดหกจุดนะครับไม่รวมอพาร์ตเมนต์นะครับอพาร์ตเมนต์ไม่รวมนะครับหนึ่ง สอง สามตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็ สี่ ห้า หกนะครับก็จะเป็นหกจุดนะครับฝั่งนี้สามฝั่งนู้นสามแต่สะพานใหม่เนี่ยมีแค่สี่ฝั่งนู้นสองฝั่งนี้สองครับ ซึ่งจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการทำฐานรากลงไปนะครับ นี่คือของชัยนาทป่าสักตรงนี้มุ่งไปสู่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีแล้ววิ่งอำเภอบ้านหมอนะครับ เข้าตัว เมืองจังหวัดสระบุรีนะครับไปรวมกับแม่น้ำป่าสักนะครับก่อนเข้าจังหวัดสระบุรี โอเคครับตรงนี้เป็นงานฐานรากสะพานที่ เราใช้ระบบคานนะครับ วางพาดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ